แล้วใครบ้างที่ต้องดื่มชาหมักคอมบูชาหรือตัวโปรไบโอติกตัวนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องระบบการย่อย การดูดซึมนะคะ ระบบขับถ่าย การมีของเสียในร่างกายเยอะๆ แล้วไม่สามารถเอาออกได้สักทีนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ เราเน้นนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ ระบบการย่อยการเผาผลาญ การเผาผลาญที่ดีเนี่ยจะไม่มีสิ่งตกค้างนำไปสู่ภาวะการสะสมไอ้นู่นนี่นั่นในร่างกายเนาะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเนื่องจากอันนี้เราหมักเราใช้ใบชาดำอัดสำออร์แกนิกนะคะ ก็จะดูแลเรื่องตับนะคะ ตับก็จะมีหน้าที่ขจัดสารพิษนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟื้นฟูหรือบำรุงบำเรอตับแล้วเนี่ยตับก็จะมีความสามารถในการขจัดของเสียนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีสารตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง เขาดูแลเรื่องลดการอักเสบภายในและที่สำคัญค่ะ ต้านมะนะคะ ก็คือดูแลตับนั่นเองนะคะ แล้วก็ขจัดสารพิษบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องระบบเผาผลาญการถ่ายเทของเสียนะคะ และที่สำคัญท้ายที่สุดเราดื่มเป็นประจำเมื่อลำไส้ดีสมองเราก็จะดีไปด้วยนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ หามารับประทานแต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถทำได้ก็ติดต่อมานะ เรามีเปิดคอร์สสอนนะ